Alright Channel Present ตามหวัวปีโคตดเพชรปิ้งใน,นการมูสุเกะห <ś lam ic> น้ากากมู <ś lam ic> ตามมาสิพอยุ่งยวกพอเนาะโอเคหู okay. <ś lam ic> ทุกืันนี้โลกเอายูยากอยู่นี่เฮาต้องเห็นหูที่จะอยู่รอดให้ได้สดาบายดีโูข่าวใจเล็กซองออนไลน์ n ่อมื้อนี้ข้าเจ้าจะมาตาม่ำมากปีกินหรือว่บบาบานาน,านา่ฟาฟลาแก้มกับหน้ากากหมูติ้งกับกลอมกปียุกบมกล้วยข้าพเจ้าเองเนาะมันสุดสุดหัวปีเนาะมานำมาโอเคขอมีแน,นะมาบึ้งกันเลย ใส่ไม้กก่ย,ย่างกันเนาะจะเป็นลำปาจะได้ผ้ดสวยอีกคู่หนึ่งเนาะลูกสาวผู้ที่สองเนาะือว่าวีนัสมาสวยถือสายไม้ให้ชื่อไม้พิษสายยงยงยงยังเนาะโอเคคลิปหนะ้าจะใส่ใสไ่ไม้ไม้บูทูดดีกว่าเนาะโอเครูปปยังก็ได้ผ้ดสวยมาเพิ่มหั่นกุ๊กซีกุ้หมกไก่เนาะันกันเลย ปีจากบนนี้หน่อยเนาะปีกไปน้ำบ้านเนาะเออเจับหอยได้ดุดเด้อโลหนึ่งในช่วงนี้กับโบแพงเราประมาณโลละสามพันนี่แหละ ว่าแมงมุมมีแปดขาแมงมุมพวกขากันพี่นอ้องนี่คือหน้ากากนี่มันโลโลแป้นนิดนึงเนาะว่าหนากากกับแม่นี่หูพร้อมเดปิ้งหูหูกับแม่เนาะ มืนน่อวันทิตย์ใกล้สิเทียงแล้วปิ้งแก้มตำหัวปีครั้งแรกแล้วตำหัวปีก็ได้เมาลราถ่าซิมกันเลยมันต้องแซ่บแน่นอนโอ้มามีสุ่มหุ่ใหม่พร้อมอ่ะสุดยอด ภาษาลานมาขนมหาง,หงพึ่งเรือว่าภาษาอังกฤษว่าบ er. ัฟเฟอร์บัฟเฟอร์บัฟเฟอร์หัวปีเขาจะโรคอดสูตี่มันแก่ออกเนาะเดี๋ยวที่นี่แหละโอเคจะฟักคือบางงงเนาะแต่เขาต้องเขียมน้ำกินน้าบางนาไว้ก่อนเนาะเพื่อเพื่อให้มันด่าเนาะเภาษาล้าน พอต่ำมูนเทปบุกเครืองแซ่บเลยอืมแซ่บวีกตามินสูงนิดเดีสูงอ่เดียเอาเจดเด็นจะหวนอรอนเนาะแซ่บดีกวอ ปีกินกับนักกาบหมูนอตอออน,นี่สลูกนนส,มสหนนมกได้แล้ออะอคี่สคนอ่ีไใส่ดิโอแมนเนะพยายามอย่า

ออกจากปากเิื่อเดี๋ยวไปโอเคมาใกล้ๆพอเพิ่งเห็นลูกทายบังคกลูกคุกนี่กับป้ารุ่นสืบทอดเนาะค่ะขคาไปเจ้าไปอยากทิพยเนาะสมัยปู่ย่าตายายเนาะมันสิบินๆปากนึงเนาะยามันเขาบอกขาล้ำบม่ได้ขาล้ำเนาะขาบม่ได้ไปซื้อเนาะโอเคไหนพี่ไปเลยพอบ่พอบ่ลูกไอ้บ้เจิงหน่วยอลไรนี่โอ้พอเนาะแดนเพชรพูดเนาะดากสีเหวอ phần thi âm ok uh, what the fuck? Uh, ok bang man nó uh, quen nua ok nhanh quá nhanh năm là họ cả tầm tầm tăm cho kênh โอานะให้เห็นงลกนอนซื่ออยู่อ๋อเคต่ำพ่อแรกเนาะ <Okay. S 1> ข้าพเจ้ากับบุคคลใจว่าคนต่างประเทศนะเขามากหัวปีแระเทศใดเขออยายังสังซื้อกับ ประเทศไทยประเทศลาวเอาไปเฮ็ดกลิ่นนะแพงก็แห้ได้โอเคมันนี่เขาจะใสก่กะปีเนาะโอเคกะปีโอ้ปลาแดกตอนยาแหละโอเคปลาแดกแม่คอยเองเนาะโอเคแม่งไปยิงแซบลูกมะเขือลูก ตลกเนาะเอ้อผู้ตายบ้าเคทั้งไปโอเคเล่นเนาะมุขเขือเทศวะไทยเบ้าไทยเต้ยน่ะมุเขือส้มเนาะโอเคยังไปคือผมไม่เนาะคือผมไม่ขวดรอเลย มีอะไรตัดนวดเขมท่านนี่มีนวดพร้อมเนาะข้าพเจ้าวะโอ้คลิปดิให้ตัดนวดก่อนั่านนี่แสด้โทวนวดประนวดเบ้เนาะโอเคนี่วะโอเคนืดเลยพี่น้องยืดยืดโอ้ดึงมังนาวนาวนาวเนี่เล่นมันเล่นมันเล่นมันอย่างลูกข้ามาขี่หัวแค่ข้ามาขี่หูลูกเป็นแง่ท่อกันเลยมังนาวไปจากสวนเองเนาะโอเคอืม ด้ย๋ดวยวอืมจะให้ต่ำหุงลูกประเภทต่ำเขาต่ำหัวปีต่ำมะก,กว้วยได้แดงลูกต่ำมีมะก,ก,วก,กัวย่ัไดู้กแต้ยมะกัวดิบลูกเดี๋ยวบอสมึงจะสุกต่ำม่ได้อ่า ปลามูลบ่าคุกนี่ใครอยากซื้อใครอยากให้ต่ำซื้อกินต่ำมาสิพอยุ่งยวกพอเนาะโอเคถ้าปลามูลนี่คุกนี่ให้คุกเท่าไหร่ลองเม่นมาใี้ต่ำซื้อกินโอเคกินหอมมากอ๋อไม้แตกหอมมะลุหอมประแดก ไม่อยู่วา่าเขาต้องกงปีเนาะต้องหมดแส้ก,กันหน้าแบบหนาตัางองแทงโบยุดคมฟ้าเลื่กับพวกแฮมปีเขาดำเนาะดีแท้มีของแก้มแข็งดีเนาะมีนาาหน้ากากหมูเนาะเดินหูหมู ซึ <Yeah. S 2> มแล้วันโล่ฝัเนาะกกแจ้กับเจ้า,ากับพี่แซบเวอร์ตาก้าบบนนองในยกรินตาก้องน,นี่ยนักตาวย่กเข็ดโอไรเดี๋ยวพอบ้อนเนาะบงคอตากล้องนะแซบได้ อืมไปบ้างอืไปบ้างแล้วก็เดี๋ยวบุ้งไม่พี่น้องอะนั่นมันบ่ออะนั่นมันบ่ดำแน่นบ่หลังจากที่เขาแซ่พอปีจะบ่ดำเลยจากที่เขาแซ่หน้ามังน้ำเนาะบุ้งคนมางายอันฟักหัวปีเซ็คหกเลยแบบหยุบน้ำน้ำนุ่งไปเนาะมันก็ยังดำอยู่แค่สตรขั้วไเจ้าจุดตองแล้ว เส้นหม้อีกองให้แบบกี่ขั้นส่วนผัอยู่ได้นัก,กากนัก,กากหมูสดๆนะ้านจะเ้าเนาะมันจะสดเนาะไปกินข,ข้ากับุดเส้าห้าันได้ห้าตอนออใ còn sao? thằng kia muốn cái sự... gì? hãy thử suy,ลอง sim bưng, ok, để hãy, nhanh nấm, cọ bồn nước, cọ, nấm sim หังเหี่ยงอืมสำหรับเด็กน้อยเราไม่ต้องกินน้ำซีมก็ได้แพร่ใช่หรอแพร่เปล่าไหมะแพรอย่างนี้สุเป้งทอดเนาะนนี้เกี๊ยมเอาลงหม้อแล้วสุเป้งทอดเลยกรอบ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 เลยต้องเสียงเด้อร้องต้องน้ำตุ้มตุ้มนี่อืมกรอบเลยกรอบกรอบเปล่ากรอบเกรียงลงลงไปเล้วตัวกรอบๆมาหยั่งไปสุกกิน มึงนี่มึงนี่ถึงได้มันจเกาะซ้ำได้จากเต่าก็ฟุ้ยขับไปเห็นเองเด้อมีกากมีกากตัวหนังกากหมูหือหน้ากากหมูลูกหน้ากากหนังหมูอออืืหชักพันละ หนึ่งสองสามแอคชัน่นแอคชัน่นกินต่อตามเขาเนาะแค่ลบาดหยุดบอไ,ได้เลยหนึไเลยอาือืเน้ำน้ำน้ำนำวรวพ่าแ้ลกตัแบคงให,ห,งให้พวกอันน้อยน้ำ Tì tạc con long sim beng mà Sá vô vào luôn, Má! nọ? nhầm Má! cọp cọp này luôn, Má! Má! đi Má! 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 Nào. <laughs> nào <laughs> nào bà. Mộp nào. Bình mẹ nói Nằm cái ngoài Gạo khảo บเบบิดขอบใจกับประธานที่ต่างรับสมข่าวจ้าตลอดมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับส r คร e ข่าวเจ้าเด้อข่าวพระเจ้าที่ขอบใจไปยังที่สุดเพื่อเป็นลังใจคราบเจ้าและบรรดาลูกๆของข่าวพระเจ้ามีกำลังใจให้คลิปอยู่ดีมันมอเอีงต่อไปเอาเคซีย okay. ูบายบายออยไอเชนอลพิเศษ